เส้นทางนี้ก็จะไปที่ตัวอำเภอวังโป่งนะครับ ที่เราวิ่งมาจากหมู่บ้านวังกระดาษ ตำบลท้ายดงนะครับอยู่ในเขตของตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะมีกลุ่มบ้าน เล็กๆอยู่ริมทางนะครับ ดู เหมือนว่าจะเป็นหมู่บ้านที่มีความสงบ แล้วก็แบบชนบทแท้ๆนะครับ อยู่ตามไร่ตามสวน วันนี้เราเที่ยวตามชนบทกันนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่ ในความคิดของผมนะผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็เลยนำเอา ภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกัน ไปได้
ไป วานเขาครับ
โอ้วางเขา
ครับ
ไป โอ้เขาทำอะไรกันเนาะ อ่ะมาเลย
โอ
โอ้ย้ แทบไม่ย่างหรอแสดงเขาเอิญยัง
พาฟืนจ้า
ปืนจ้า
พาฝืน มันไม่ย่างหรอนะ
ไม้กระถินจ้ะ
ไม้กระถิน
โอ้กระถินอันต้นใหญ่ๆนะตี
จ้า
จ้า
โอ้มาพาเป็นเสื้อไฟอย่างนั้นเลย
จ้ะ พาแล้วตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ไป
ตากแดดตากแดดให้แห้ง
ก่อไฟ จ้ะ
ได้ค่ายบ่
บอจ้ะ
โอ้เอาไว้ใส่เจ้าของ
จ้า
โอ้ควันระวังมือเดินละ อันกลุ่มบ้านนี้ก็เอิ้น กลุ่มบ้านเนี่ยก็
วังกระดาษเนื้อจ้ะ
วังกระดาษเนี่ย
เคสอบต
เขตอบตอย่างเขตอบต มีจักลังขาเนาะเนี่ยกลุ่มนี้นะ
มีอยู่3-4หลังคาจ้ะ
3-4 หลังคา
จ้ะ
ส่วนใหญ่อาชีพเขาเฮ็ด ไม่ยังเป็นหลักล่ะ
รับจ้างจ้ะ
โอ้ค่ายแรงงานอย่างเดียว
จ้ะ
ไม่ต้องลงทุนอย่างเลยใช่ป่ะโอ้ดีแล้วดีแล้ว การลงทุนเฮ็ดให้เฮ็ดภูเฮ็ด ส่วนเฮ็ดอย่างในโหลงทุนสูง บางทีตัวเลขได้ไล่ก็จริงแต่ว่าแทบบ่เรือ
จ้ะ
หักแล้วอะ ดีแล้วดีแล้วก็จะเป็นไม้กระถินนะครับไม้กระถินยักษ์ ที่ต้นใหญ่ๆนะครับไม่ใช่กระถินริมรั้วที่ เรานำมาจิ้มน้ำพริกนะครับคนละอย่างกัน นี่ก็จะเป็นกระถินต้นใหญ่ เมื่อมันอายุมันเยอะแล้วเราก็ตัด นะครับก็ตัดแล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆเล็กๆประมาณสักคืบกว่าๆ แล้วก็มา ชำแหละ มาผ่าให้ชิ้นเล็กๆทำเป็นฟืนนะครับเป็นเชื้อไฟ ได้เป็นอย่างดีก็เป็น เนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่เรียบง่ายโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายในการทำไร่ทำสวนนะครับขายแรงงานอย่างเดียว เดือนหนึ่งนี้ก็มีงานที่เขาได้อยู่แท้ๆมีไล่มือบ่
ไล่มืออยู่จ้ะ
ไล่มือ
จ้ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็มีงาน
จ้ะ
เป็นรายวันอย่างนั้นบ่
เป็นรายวันจ้ะ
อ๋อเขาจ้างกันวันเท่าใดข้อถามได้ไหม
วันละ300กับ350ค่ะ
วันที่50นี้เป็นยังไงแตกต่าง
ก็แล้วแต่
350
แล้วแต่คนจ้าง
อ๋อ แต่หากไม่ได้เรียกร้อง
ไม่ได้เรียกร้องจ้ะ
ก็ที่ได้ว่าเป็นรายได้ที่พอเลี้ยงครอบครัวเนาะ ได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้ออาหารการกิน ค่าน้ำค่าไฟ เนี่ยนะครับผมจะให้เห็นสภาพที่ แบบชนบทนะครับอยู่กันอย่างเรียบง่ายนะครับเรียบง่ายมากๆเลี้ยงไก่ ก็มีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นป่าไม้ยูคาลิป อันนี้คือภาพบรรยากาศชนบท ของบ้านวังกระดาษเหนือนะครับ หรือเรียกอีกทีชื่อว่า
บ้านเนินหินกอง
เนินหินกองที่เนินหินกองอยู่ในเขตหมู่
2กับหมู่13
หมู่2กับหมู่13ครับนี่ก็จะเป็นชีวิต ของพี่น้องชาววังกระดาษเหนือนะครับเป็นชนบทบรรยากาศที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับเอาไว้พบ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจากนี้คอยติดตามชมนะครับว่าผมจะ นำเสนอเรื่องราวอะไรต่างๆให้ทุกคนได้ชมกันจบแล้วนะครับ สวัสดีครับ